สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะกล่องของเก่าให้ดูกันนะคะ อันนี้เป็นโมก้าพอทของ Bialetti ค่ะ เป็นแบรนด์ italy ที่มีชื่อเสียงนะคะ รุ่น Moka Express ขนาด 2 cup ค่ะ แบรนด์นี้คือเริ่มผลิตโมก้าพอทขายตั้งแต่ปี 1919 นะคะ ซึ่งก็ครบ 101 ปีพอดีค่ะ ตัวกล่องนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ กาตัวนี้เป็นสินค้าที่ผลิตตั้งแต่ปี 2010 ค่ะ ก็ 10 ปีพอดีนะคะ แต่ว่าพี่ได้ซื้อแล้วก็นำมาใช้เนี่ยประมาณ 4 ปีกว่าค่ะ แกะกล่องมาก็จะมีตัวกา แล้วก็มีคู่มือค่ะ จริงๆตัวกาจะต้องมีพลาสติกหุ้มมานะคะ แต่ว่าพลาสติกทำหายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวแผ่นคู่มือก็จะมีหลายภาษานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของภาษาอังกฤษนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะอ่านตรงส่วนนี้นะคะ สามารถแคปจอไปอ่านได้เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ ในส่วนด้านท้ายนี้ก็จะอธิบายเรื่องวาล์วแรงดันนะคะ ด้านหลังก็จะมี เป็นการอธิบายส่วนประกอบของตัวโมก้าพอทค่ะ รวมทั้งชิ้นส่วนที่มีอะไหล่ขายนะคะ ซึ่งถ้าชำรุดก็สามารถที่จะซื้อมาเปลี่ยนได้ค่ะ ต่อไปก็มาดูตัวกากันนะคะ ตัวกาจะเป็นทรงแปดเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แบ่งเป็นส่วนล่างกับส่วนบนนะคะ ส่วนล่างเป็นหม้อต้ม ส่วนบนก็คือตัวกาที่จะรับน้ำกาแฟที่สกัดขึ้นมานะคะ ฝาด้านบนก็จะมีเป็นเลขแล้วก็มีเป็นเหมือนโค้ดนะคะ ในส่วนของด้ามจับจะเป็นพลาสติกอย่างดีค่ะ ซึ่งก็จะกันความร้อนระดับหนึ่ง แต่ว่าเราจะตั้งกับเตาแก๊สโดนไฟโดยตรงไม่ได้นะคะ มันจะละลายค่ะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ด้านล่างของตัวหม้อต้มนะคะ ก็จะมีแบรนด์โลโก้พร้อมกับสลักเลขค่ะ รวมทั้งบอกแหล่งที่ผลิตด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้ผลิตในโรมาเนียค่ะ แต่ว่าตัวหนังสือเนี่ยเลือนลางไปละ กาตัวนี้พี่ซื้อมา 4 ปีแล้วค่ะ ก็จะใช้งานมาตลอดนะคะ ตรงส่วนนี้เป็นตัววาล์วแรงดันค่ะ เวลาแรงดันสูงก็จะ ดันออกทางจุดนี้นะคะ เมื่อถอดออกมานะคะ ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนแบบนี้นะคะ ทางซ้ายก็คือส่วนของหม้อต้ม ซึ่งก็จะมีกรวยที่เอาไว้ใส่ผงกาแฟบดนะคะ ส่วนทางขวาก็จะเป็นตัวหม้อที่รับน้ำกาแฟนะคะ ก็จะมีแผ่นฟิลเตอร์อยู่ด้านล่างนะคะ พร้อมกับยาง O-ring สังเกตว่ารูที่ฟิลเตอร์เนี่ยก็จะเล็กมากนะคะ ในส่วนของ ใต้กาตัวบนนะคะ เพื่อที่จะกันไม่ให้ผงกาแฟหลุดขึ้นไปค่ะ ในส่วนของหม้อต้มด้านล่างนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีเส้นที่บอกระดับน้ำนะคะ เวลาเติมน้ำก็จะเติมถึงเส้นนี้ เส้นนี้จะแตะอยู่ใต้กับวาล์วแรงดันพอดีค่ะ ซึ่งไม่แน่ใจว่ารุ่นใหม่ๆจะยังมีเส้นบอกระดับน้ำอยู่ด้านในกาหรือเปล่านะคะ ด้านในเหมือนจะมีพิมพ์เป็นตัวอักษรอะไรไว้ด้วยค่ะ ในส่วนของกาตัวบนนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะแผ่นฟิลเตอร์ออกมาดูกันค่ะ ให้ใช้ปลายช้อนกาแฟนะคะ สะกิดตัวยาง O-ring ค่ะ อันนี้ปลายช้อนจะมนไปนิดนึงก็เลยสะกิดยากหน่อยนะคะ ปกติจะออกง่ายมาก แผ่นฟิลเตอร์จะอยู่ใต้ยาง O-ring นะคะ จะแปะอยู่กับตัวหม้อด้านบนแบบนี้ แค่คว่ำก็จะหลุดออกมาแล้ว ส่วนกาด้านบนนะคะ ใต้กาก็จะมีสลักรหัสไว้ แล้วก็มีปีที่ผลิตค่ะ คือปี 2010 นะคะ ซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจว่ารุ่นใหม่ๆจะยังเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ แผ่นฟิลเตอร์กับยาง O-ring นี้นะคะ เวลาเราใช้งานแล้วเนี่ยจะต้องถอดมาล้างทุกครั้งนะคะ ตัวกานี้เราจะล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ เราจะไม่ล้างตัวน้ำยาล้างจานนะคะ เพราะว่ากลิ่นน้ำยานี้จะติดกับกาทำให้กาแฟของเราเนี่ยมีกลิ่นน้ำยาล้างจานค่ะ เราจะล้างน้ำเปล่าเท่านั้นนะคะ เวลาประกอบกลับไปเราก็จะสวมตัวฟิลเตอร์ลงไปในหลุมของมันค่ะ พร้อมกับวางยางโอลิงลงไปนะคะ ให้เข้าล็อกของมันนะคะ ชิ้นส่วนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะเอารุ่นบิ๊กก้า2 cup มารีวิวให้ดูอีกครั้งนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะ